ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์สสสนะครับ ช่วงนี้เข้ากลุ่มไลน์ก่อนได้เลย พอเข้าเสร็จปุ๊บ หาแล้วไต่สองหามีกี่ตัวนะครับ10 วินะครับ10 วินะครับ เหลืออีก2 วิอีก1 วินะครับ หมดเวลานะครับ อันดับหนึ่งพี่ไพลีนอันดับสองพี่ไก่นะครับอันดับ
1 ประชุมแต่งตั้งคณะทำงาน ซึ่งประกอบด้วย ผู้ใหญ่บ้าน พัฒนาชุมชน ตัวแทนกลุ่ม ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อวางแผนการดำเนินงาน และร่วมกันกำหนดข้อตกลงของคณะทำงาน สำรวจข้อมูลการจัดการขยะในชุมชน ชุมชนช่วยลดขยะในชุมชน ประมาณ80%ของจำนวนจุดเสี่ยงที่ชุมชนแก้ไขได้เอง 4. จัดกิจกรรมแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงที่สอดคล้องกับจุดเสี่ยง รณรงค์ประชาชนลดเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรทิพย์สุรางนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจามจุรีบัวเขื่อนนะคะ เป็นครูโรงเรียนวัดดอนสักมิตรภาพที่231ค่ะ มาจากค่ะ
เป็นคนศักดิ์สิทธิ์จากโรงเรียนขอนแก่นพิทยาคมมากับนางสาวมาตีเทียมบุตรนะคะ ไม่ได้พูดค่ะ
โครงการ
โครงการผักค่ะ
โครงการ
แต่ไม่ได้ผลักภาระให้ใครนะคะ
โอเคครับถูกต้องครับเยี่ยมยอดครับ
นะครับ วันนี้มาในโครงการจุดเสี่ยงอุบัติเหตุชุมชนนะครับ ก็วันนี้มา ด้วยกัน 6 ท่านนะครับตำบลบ้านป้อมหมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 นะครับ
โอ้โห
ก็มี 3 โครงการนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะดิฉันนางต้อยขาวป้อมเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลบ้านป้อมนะคะ
ครับ
มาโครงการลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็ที่จริงแล้วอยากทำทุกโครงการค่ะท้าทายดี
โอ้โหเอาคิดไว้ครับคิดไว้เลยครับ
สสสนะคะของเรานะคะในส่วนนี้ขอรับงบประมาณสนับสนุนมาจากสสสสำนัก 6 นะคะ สร้างสรรค์โอกาสและนวัตกรรมนะคะคือของเราเนี่ยจะเน้นการกระจายโอกาสนะคะให้กับภาคีรายใหม่นะคะรวมถึงในส่วนของภาคีรายเก่าที่ต้องการที่จะพัฒนาพื้นที่นะคะก็เราก็จะมีหลากหลาย มิติทางด้านสุขภาพที่เราจะให้การสนับสนุนนะคะในการทำโครงการนะคะซึ่งความมุ่งหวังแรกของเรานะคะความมุ่งหวังก็คือแรกก็คือการที่จะพัฒนานะคะพัฒนาโครงการในพื้นที่นะคะซึ่งทำให้โครงการเนี่ยเป็นโครงการที่ มีคุณภาพนะคะแล้วก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสสสำนัก 6นะคะเพราะเราถือว่าโครงการที่เราจะช่วยชุมชนพัฒนาเนี่ยจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยสร้างนะคะแล้วก็พัฒนาทักษะ ให้กับแกนนำในชุมชนนะคะ ให้แกนนำในชุมชนเนี่ยมีพื้นฐานในการที่จะเขียนขอโครงการได้ถ้าสามารถที่จะเขียนขอโครงการกับเราได้เนี่ยก็สามารถที่จะเขียนขอโครงการ รับงบประมาณสนับสนุนกับหลายๆพื้นที่หรือว่า ถ้าเกิดว่าผ่านการพัฒนาจากเราไปเนี่ยได้เรียนรู้การเขียนโครงการเนี่ยท่านจะเก่งขึ้นละไม่ว่าท่านจะไปขอที่ไหนเนี่ยจะยึดรูปแบบนี้นะคะ ของเราเนี่ยในการเป็นข้อมูลพื้นฐานในการเขียนขอรับงบประมาณสนับสนุนจากสปสช.บ้างนะคะหรือว่าในส่วนของสสส.สำนักอื่นเนี่ยก็ได้นะคะจะอยู่เคียงข้างกับท่านไม่ต้องกังวลว่าจะเขียนไม่เป็น ไม่ต้องกังวลว่า จะเขียนยากนะคะเพราะว่าโครงการของเราเป็นโครงการสำเร็จรูป นะคะโครงการขนาดเล็กเนี่ยเป็นโครงการสำเร็จรูปที่มีวัตถุประสงค์รูปแบบกิจกรรมหลักการและเหตุผลตัวชี้วัดทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว นะคะเพียงแต่ท่านเนี่ยใส่งบประมาณนะคะให้สอดคล้องกับกิจกรรมการดำเนินงานแล้วก็สอดคล้องกับวัตถุประสงค์เท่านั้นเอง ไม่ยากในส่วนที่ในมือของท่านที่ให้ไปเมื่อเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการสอน เขียนในช่วงบ่ายนะคะไม่ยากเราจะบอกว่า รับงบประมาณมาตั้งแต่ปี 2559 ที่เราพัฒนาโครงการมานะคะเราพัฒนาโครงการมากว่าเป็นร้อยโครงการ กำลังจะบอกว่าไม่มีโครงการไหนที่ไม่ผ่าน และไม่มีโครงการไหนที่ไม่เคยได้รับงบประมาณ เราจะเป็นโครงการระยะสั้นที่ให้งบประมาณไม่มากต้องบอกว่าไม่มากนะคะตั้งแต่ 30,000 50,000 60,000 70,000 จนถึง 90,000 เนี่ยก็คือเป็นโครงการที่ไม่ได้ใช้งบประมาณมากแต่ว่าเราเนี่ยมีความเชื่อมั่นว่าในช่วงระยะเวลาที่เราร่วมงานกัน10 เดือนหรือ12 เดือนเนี่ย จากการทำงานเนี่ยตั้งแต่ปี 59 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยทำให้เราเชื่อว่า เราจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะสร้างการเปลี่ยนแปลง ทางด้านสุขภาพได้ทั้งในเชิงของสภาพแวดล้อม อย่างเช่นโครงการที่รับงบประมาณการสนับสนุนจากจุดเสี่ยงใช่ไหมคะก็จะไปปรับจุดเสี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นการตัดแต่งกิ่งไม้ปรับผิวถนนการจราจรเคลื่อนย้ายวัตถุนะคะ ที่บดบังทัศนวิสัย ทำให้เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะ ตรงส่วนนี้ถ้าเราปรับจุดเสี่ยงปรับทางโค้งทางแยกให้มีความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ร่วมกับการกำหนดกติกาในชุมชนนะคะตรงส่วนนี้มันก็สามารถทำให้ สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปได้และสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปก็เอื้อต่อสุขภาวะที่ดีและสามารถลดจำนวนอุบัติเหตุนะคะในชุมชนลงได้ หรือการออกกำลังกายตรงส่วนนี้นะคะเราก็มุ่งหวังว่าภายใน10เดือนหรือ12เดือนที่เราร่วมงานกันเนี่ยจะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของท่านได้นะคะจนนำไปสู่สุขภาวะที่ดีนะคะซึ่งตรงส่วนนี้นะคะ เรามุ่งเน้นนะคะในเรื่อง3อ2สนะครบนะคะประเด็นของเราว่าจะเป็นอาหารออกกำลังกายอารมณ์แล้วก็เรื่องบุหรี่และสุรานะคะเพียงแต่เรื่องบุหรี่ไม่มีใครสนใจทำนะคะก็อาจจะเป็นประเด็นที่ ยัง เป็นข้อถกเถียงนะคะภายในชุมชนแล้วก็อาจจะทำยากเนาะการบริโภคผักปลอดสาร ในครัวเรือนใช่ไหมคะแล้วก็ในส่วนของการบริโภค ผัก ใช่ไหมคะในโรงเรียนและส่งเสริมภาวะโภชนาการนะคะส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุการออกกำลังกายการจัดการจุดเสี่ยงในชุมชนการลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานประเพณีใช่ไหมคะแล้วก็จะมีโครงการทั่วไป ซึ่งตรง ส่วนนี้เราจะเปิดอิสระนะคะ เนาะสำหรับโครงการทั่วไป ให้กับพื้นที่นะคะที่ ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาโดยใช้ปัญหาในชุมชนของตัวเองเนี่ยเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็เอาปัญหาเนี่ยมาออกแบบกิจกรรม เนาะเอามาออกแบบกิจกรรมให้เหมาะสม แล้วก็สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ ส่วนของท่านอะพอมันเปิดไปนะคะจะเป็นใคร จะเป็นใครที่เป็นเจ้าหน้าที่การเงินจะเป็นใครที่มาร่วมทำโครงการคนที่1คนที่2คนที่3พรุ่งนี้ท่านต้องมีข้อมูลแล้วนะเนาะแล้วตรงในส่วนข้อมูลที่ว่าอะไรเนี่ยท่านจะทำประเด็นอะไรนะคะ แล้วก็มีข้อมูลพื้นฐานอะไรบ้างตรงส่วนนี้ค่ะตอนช่วงบ่ายเนี่ยเวลาเข้ากลุ่มเนี่ยน้องๆจะอธิบายให้ท่านฟังเลยว่าถ้าทำโครงการผัก จะทำโครงการผักเนี่ยท่านจะต้องมีข้อมูลอะไรบ้างอย่างเช่นถ้าทำโครงการผักก็จะต้องมีการสำรวจข้อมูลผักใช่ไหมคะว่าในชุมชนเนี่ยปลูกผักจริงๆแล้วเนี่ยกี่ครัวเรือนที่ปลูกผัก หรือว่าทำกับเราไปแล้วเกิดความไม่ประทับใจแล้วยกเลิกโครงการไม่ประทับใจพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงไม่โอเคไม่ดีนะคะท่านทำอะไรบ้าง1 2 3 5กำไรข้อที่2ท่านทำอะไรบ้าง1 2 3 5เป็นกิจกรรมอะไรคะเป็นกิจกรรมสำเร็จ แต่ถ้าเกิดสมมติเข้ากลุ่มแล้วท่านบอกว่า กำไรหรือกิจกรรมต่างๆที่ทางสสสของเราเนี่ย ออกแบบให้เนี่ย มันเป็นเหมือนเสื้อโหลอะเนาะเป็นเหมือนเสื้อโหลใส่ไปก็มันไม่พอดีตัวใช่ไหมคะ
โทษครับ
โครงการขนาดเล็กแต่ละประเด็น นะคะ จะมีหลักการและเหตุผลเรียบร้อยแล้ววัตถุประสงค์เรียบร้อยแล้ว กิจกรรมเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ท่านอะไรคะเอาปัญหาในพื้นที่ของท่านเนี่ยเป็นตัวตั้ง ใช่ไหมคะ แล้วก็ ออกแบบกิจกรรมนะคะต้องทำตัวบันไดผลลัพธ์ของเขาเอง บันไดผลลัพธ์ท่านก็มีแล้วแต่ละโครงการใช่ไหมคะ กี่เดือนกี่เดือนทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าบันไดผลลัพธ์มี5ขั้น ก็ตามกันทุก2เดือนแต่ละขั้นทำอะไรบ้าง ซึ่งขั้นแรกส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแต่งตั้งคณะกรรมการสำรวจข้อมูลใช่ไหมคะยังไม่